สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทอดหมูกรอบนะครับ เราได้เตรียมมาแล้วเรียบร้อย ตากแห้งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ มาเลย โอ้ น้ำมันบ่ฮ้อนตัวนี้ เดี๋ยวคอยดู มันจะค่อยๆฟูหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> โอ้ย น้ำมันไม่ร้อนเลย เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ ทำไมเธอไม่รอให้น้ำมันมันร้อนก่อน เป็นไงล่ะ ใช้ได้อยู่นะ นิดนึง ถือว่าไม่ขี้เหร่ หมูกรอบของเรา หมูกรอบเตาถ่าน เพราะเราใช้ถ่านดังไฟ อีกรอบ นี่ เป็นไงล่ะ ลงอีกนิดนึง เออ น่ากินอยู่นะ เดี๋ยวฉันจะตัดแล้วนะ นี่ เธอดู ดูครับ เป็นไงล่ะ ฟังเสียง เดี๋ยวสับให้ดู กรอบ นี่สวยเลย สับอีก เต็มปากเต็มคำเลย ไม่จำเป็นต้องไปง้อร้านค้าละ ดูนะ สวยมาก ซูมเข้ามาสิ เธอ เดี๋ยวจะลองชิมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดูนะครับ ราดมันลงไปเลย กรอบมาก มาครับ เมนูจากหมูกรอบของเราเมื่อกี้ กะเพราหมูกรอบอันนี้ คำใหญ่มาก สุดยอดเลย อันนี้เป็น ตำข้าวปุ้น กับหมูกรอบนะครับ ใส่กัน อร่อย